สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่10นะฮะเข้าวันที่10แล้วนะครับ เรื่องของเรื่องงามยามดีมีเพียบนะฮะ วันนี้มีทุกฤกษ์เลยนะฮะสารพัดฤกษ์นะครับฤกษ์ทำสวยทำหล่อนะฮะเผื่อว่าเพื่อนๆ ตั้งใจนะครับอยากจะ ทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกายครับตัดผมตัดเล็บเปลี่ยนสีผมหรือว่าทำอะไรเกี่ยวข้องกับร้านเสริมสวยสปาต่างๆนานานะครับอะไรก็ตามนะที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ร่างกายภายนอกดูดีนะฮะและภายในดูดีนะครับก็สามารถใช้ได้นะฮะตั้งใจลดน้ำหนักไป ตรวจสุขภาพนะครับหรือว่าทำศัลยกรรมนัดคุณหมอวันนี้พอดีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะฮะเรื่องการทำสวยทำหล่อนะครับ บางทีอาจจะซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคานะฮะก็ใช้ได้นะครับเนี่ยฮะก็เรียกว่าเป็น ฤกษ์ที่ดีนะฮะในเรื่องของ งานนะครับฤกษ์ที่ดีเรื่องของ เมื่อสักครู่นี้ฮะคือเรื่องของการทำสวยทำหล่อนะฮะแล้วต่อมาเรื่องงานนะครับงานบ้านรถความรักนะฮะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการงานครับเพื่อนๆทุกประเภทนะฮะ จะเปิดบริษัท จะคุยกับคู่ค้าคู่เจรจา จะเริ่มต้น งานใหม่ๆจะแก้ปัญหาจะสั่งงานนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับงานนำมาใช้ในช่วงนี้ได้นะครับ ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะนี่คือจังหวะที่มันเด่นนะ แล้วก็ เลิกเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถนะฮะบ้านกับรถนะครับดูบ้านซื้อบ้านตกแต่งต่อเติมบ้านนะฮะเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารซื้อมากับไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับบ้านรถนะครับ ดูที่ทางนะฮะบางคนก็ เรียกว่าเป็นวันที่แบบฟ้าเปิดนะครับหรือว่าเป็นวันที่ ที่ดินนะฮะเป็นก็เรียกว่าเป็นฤกษ์เกี่ยวข้องกับ เรื่องของแผ่นดินนะฮะมันเหมือนกับเวลาที่เราจะไปไหนสักที่นะฮะเวลาจะไปดูที่ดูทางนะครับเพื่อนๆอธิษฐานจิตก่อนนะครับ ถ้า ที่นี้เป็นที่ที่เสริมดวงของเรานะฮะเราอยู่จะเจริญรุ่งเรืองขอให้ ได้มาโดยง่ายนะฮะหรือว่าซื้อโดยง่ายนะฮะ นี่แหละนะครับมันก็มี อธิษฐานไว้นะครับมันมีแรงปาฏิหาริย์แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรที่มันอัศจรรย์ หลายเรื่องกันนะฮะเรื่องของการอธิษฐานเกี่ยวข้องกับบ้านนะฮะแล้วก็เรื่องรถนะครับ ถ้ารถคันนี้นะครับทำให้เราชีวิตดีขึ้นจริงนะอะไรก็ว่าไปนะครับขอให้อยู่รอเรามีตังมาซื้อนะฮะรถคู่บุญนะครับ งานนะครับบ้านรถนะฮะแล้วความรักนะครับก็ใช้ได้อะไรที่เกี่ยวความรักนะฮะ ความรักความใคร่ความผูกพันต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของอธิษฐานจิตครับ เผื่อเพื่อนๆตั้งใจ จะอธิษฐานจิตไหว้พระสวดมนต์ขอพรขอความเมตตา ขอความช่วยเหลือนะฮะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การขอนะครับแต่ว่าเราขอในมุมที่ เราสร้างกำลังใจนะฮะ เราไม่ได้ขอเรื่อยเปื่อยนะครับไม่ได้ขอแบบ โดยที่เป็นงานไม่ทำนะฮะเราก็ขยันเต็มที่แหละนะครับเพียงแต่ว่าเสริมพลังใจสักหน่อยฮะก็เนี่ยครับก็ได้นะฮะ การไหว้พระอธิษฐานจิตขอพรขอความเมตตาขอในสิ่งต่างๆก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับนี่ฮะจังหวะดาวมันเด่นหรือฤกษ์งามยามดี มันเด่นขนาดนี้เลยนะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะฮะ ในช่วงนี้นะครับเรื่องของเลขสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกคือเลข5นะครับเลขต่อมาคือเลข6นะครับต่อมาคือเลข9นะฮะเลขสุดท้ายนะครับคือ เลข7นะครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆคือเลข1นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีชมพูนะครับสีต่อมาคือสีม่วงนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะฮะและสีสุดท้ายคือสีดำนะฮะส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีเทานะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องเรียกว่าด้านขวาล่างนะฮะด้านขวาล่างถูกต้องนะครับประมาณนี้นะฮะ เพื่อนก็ลองนำไปใช้ดูนะหรือว่าจะเป็นต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรนะครับก็ใช้ก็ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องทิศทางเลขสีนะครับใช้ในแต่ละวันบางคนใช้เยอะนะครับ ก็โอเคทำใช้เรารู้สึกมีความสุขใช้แล้วมีความมั่นใจ ใช้รู้สึกมันมีผลนะฮะบางส่วนบางวันอาจจะมีเงียบๆบ้างแต่โดยรวมมันก็กระตุ้น วันที่แปลกๆดวงมันไม่น่าจะมีอะไรแต่อยู่ๆคนก็เข้ามาก็มีนะครับมีให้เห็นได้ยินบ่อยเหมือนกันนะฮะก็โอเคนะครับประมาณนี้ฮะแล้วก็นะฮะเพื่อนๆครับนี่ฮะ4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะครับ นี่เลยครับ10 ถึง 16นะฮะพอดีเลยนะครับวันจันทร์ <coughs> แล้วก็ มันมี2ราศีนะฮะที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ อันนี้ก็บอกไว้แล้วนะครับ2ราศีที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะก็ดูนะครับโอเคนะแล้วก็ ในช่วงนี้นะฮะดาวพระจันทร์นะฮะเขาโคจรย้ายโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับมันมีความเข้มแข็ง ในเรื่องของ การช่วยเหลือใครหรือไหว้วานให้ใครมาช่วยเหลือนะครับมันก็ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของจริงๆพระจันทร์เนี่ยเขาอยู่นะฮะอยู่ในช่วงพรุ่งนี้นะครับก็จะโยกย้าย แล้วก็พระจันทร์เนี่ยมานะครับ <coughs> มันเสริมทำให้การที่เราจะ ช่วยเหลือใครพระจันทร์คือการสื่อดูแล take care บริการนะครับนั้นจะช่วยเหลือใครเนี่ยก็จะเป็นผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะมันเหมือนเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินเขาว่า ทำดีไม่ถูกที่ถูกเวลานะฮะเนี่ยครับหรือบางคนบอกทำบุญไม่ถูกที่ถูกเวลานะฮะจริงๆทำบุญมันมีรายละเอียดซับซ้อนนะบางคนเขาคิดเยอะนะฮะเอ๊ะจะใส่บาตรพระรูปนี้นะฮะเป็นพระแท้หรือเปล่าโอ้โหคิดมากนะครับเอาจริงๆจะเป็นถ้าจะเป็นพระนะฮะหรือเป็นอะไรก็ตามที่อย่างน้อยเราก็ ใจเราให้นะฮะมันก็ให้แล้วคืออย่าไปคิดมากนะครับเอางี้ดีกว่าเนาะโอเคนะครับบางคนรู้ไม่คิดมากไม่ได้แล้วนะฮะเสียดายตังค์นะไม่เป็นไรมันดีในส่วนของเราที่เราจะมอบให้นะฮะบางทีก็อาจจะอดอยากมาเลยนะ ก็มีนะอยู่ปัจจุบันนะฮะโอเคต่อมาครับ ระยะนี้ครับพระจันทร์นะฮะจะโคจรสัมพันธ์ <coughs> กับพระจันทร์ดวงเดิมของดวงเมืองนะครับจริงๆช่วงนี้จะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับแล้วก็มุมดาวในระยะนี้โดยเรื่องของเงินทองนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ มิจฉาชีพยังอยู่นะฮะต้องระวังมิจฉาชีพนะครับยังอยู่แล้วก็ในช่วงนี้ดาวศุกร์นะฮะแล้วก็ดาวราหูนะฮะดาวคู่นี้มันเกี่ยวข้องเรื่องของความรักความใคร่นะฮะแล้วก็ผลประโยชน์นะครับซิกแซกลับๆนะฮะนี่แหละระวังช่วงนี้มันจะมีข่าวอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์นะครับถ้าเป็นที่ทำงานก็ต้องระวังนะครับหนีเรื่องทุจริตง่ายนะครับบางทีมันมีเหตุให้มีเรื่องทุจริตในมุมต่างๆนะฮะ แล้วก็เรื่องของเงินนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะจริงๆในช่วงนี้เราก็ต้องระวังนะฮะชีวิตคู่นะถ้าดูโดยรวมนะฮะระวังเรื่องชีวิตคู่ที่มีปัญหากระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะฮะต้องระวังเป็นพิเศษ เนี่ยในช่วงนี้นะฮะดาวพุธเขาโคจรเรียกว่าถอยหลังนะครับเริ่มที่จะถอยนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งดาวพุธย้ายเนี่ยเพื่อนรู้เลยว่า มันจะเป็นช่วงที่ข่าวลวงเยอะพวกเรื่องเฟกๆเยอะนะครับในช่วงนี้แหละนะฮะ อะไรที่ พยายามให้เชื่อว่าเกิดสิ่งนี้จริงนะฮะแท้จริงไม่ใช่ก็มีนะครับ นี่ครับถ้าเราเห็นอะไรที่มันจงใจว่าสิ่งนี้มันถูกต้องนะฮะเผื่อจะมีอะไรที่เป็นกลวงที่มันไม่ใช่ตามนั้นนะครับโอเคเนาะ เรียกว่าช่วงนี้ดาวมันโคจรโอ้เดินหน้าถอยหลังกันเต็มเลยฮะเหมือนคนเดินเดินอยู่แล้วก็เมานะฮะเดินหน้าถอยหลังก็แปลว่าดวงมันชะลอนะครับโดยรวมอาจจะมีเรื่องชะลอเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เราตัดสินใจแล้วอยู่ๆถูกเลื่อนหรือบางทีไม่คิดว่าจะได้ไปอยู่ๆมีการไปคือมันมีข้อปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะฮะอันนี้ผมเตือนก่อนนะว่าอะไรทำได้ทำอะไรเคลียร์ได้เคลียร์นะครับอย่ารีรออย่าล่าช้าถ้ามันจะต้องได้เงินนะครับ เราจะ ไปทวงหนี้สินโอเคก็ได้หรือว่าบางทีเราอาจจะเจอเรียกว่าเจ้าหนี้นะฮะลูกหนี้นะฮะลูกหนี้มาหานะฮะเอาตามไปก่อนไหมเราโอ้ไปเดี๋ยวก่อนทำงานเสร็จก่อนอะไรเงี้ย ไปอยู่ก็มีเหตุให้แบบลมหายใจจากไปนะฮะเงินก็ไม่ได้ฉะนั้นถ้าแนะนำนะฮะช่วงนี้อะไรที่เป็นทรัพย์สินเงินทองหรือผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเราพิจารณารอบหนึ่งแล้วก็ ลงมือเลยครับอย่าไปรีรออย่าล่าช้านะฮะเพราะว่ามันจะมีเหตุปัจจัยให้ สิ่งที่เราตั้งใจมันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เบื้องต้นว่าจะต้องอยากได้ก็ลงมือนะครับโอเคนะฮะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเป้าหมายเรื่องเงินทองหรือเรื่องต่างๆนะครับ ใส่ก่อนได้เปรียบนะครับก็คือลุยก่อนนะฮะเดินนำหน้าก่อนได้เปรียบนะครับมีเกณฑ์สำเร็จด้วยนะ แล้วก็ ช่วงนี้ฟ้าฝนตกเยอะนะครับก็ต้อง ระวังเรื่องภัยเกี่ยวกับรถนะครับผมก็ห่วงยานพาหนะตลอดเลย ในช่วงเดือนนี้นะครับ ยานพาหนะเกี่ยวกับรถนะฮะรถโดยสารต่างๆแล้วก็ เรื่องของสถานที่นะฮะระวังเรื่องฟืนไฟนะฮะ ต้องระวังนะครับสถานที่ รถทั้งบก เรืออากาศแต่ต้องระวัง safe ๆด้วยนะครับ โอเคนะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ก็ จบครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนะฮะที่มารับชมนะฮะบ่อยๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเขียน member นะครับแล้วก็ทำ time stamp นะฮะแล้วก็เขียนคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากที่ ได้เจอกันนะฮะโชคดีนะครับสุขมากครับแล้วก็เดี๋ยวดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีกรกฎครับสิงห์กันนะฮะเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆฮะเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะเผื่อว่ามีเรื่องอะไรต้องเคลียร์ต้องคิดต้องแก้ต้องจัดการนะฮะก็โอเคประสบความสำเร็จครับจังหวะดาวถ้าเราดูนะฮะในช่วงนี้ สิ่งต้องระวังคือคนนะฮะเช่นที่เจอคนแบบกวนประสาทคนพูดไม่เข้าหูคนที่ขัดแข้งขัดขาขัดคอนะฮะหรือว่าคนที่ทำอะไรให้เราแบบไม่สบายใจนะครับในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะมุมดาวระยะนี้ครับเจอคนพูดอย่างทำอย่างนะฮะคือระวังการสื่อสารคำพูดและความไม่แน่นอนแล้วก็หลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆนะครับฉันทำงานวันนี้รอบคอบดีๆไม่ใช่บางทีไม่ใช่แค่ตัวเรา นะครับตัวเราไม่เป็นไรเลยเพราะว่าระวังดีแต่เพื่อนร่วมงานเรานะฮะที่หลุดนะครับมันก็ต้องกลายเป็นชะลอแล้วก็ต้องแก้ใหม่ฉะนั้นช่วงนี้ก็โฟกัสไปเรื่องของการหลงลืม และการพูดเข้าใจไม่ตรงกันแล้วก็การที่คนรอบข้างไม่มีสมาธิในการทำงาน หรือว่ามีอะไรที่แบบ ทำงานเสียหายนะครับเราต้องไปแก้นะครับต่อมาดวงเงินทองนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามานะฮะอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเหล่านี้ด้วยนะครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของนอกจากค่าใช้จ่ายนะฮะเงินรายรับก็มีบ้างสินะใครมันจะต้องมีแต่รายจ่ายอย่างนี้ถูกไหมครับถ้าใครค้าขายครับ วันนี้ขายดี มีโอกาสทำกำไรพิเศษมีโอกาสได้เงินที่คาดไม่ถึง มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูดวง ในระยะนี้นะฮะมันก็เหมาะกับการหมุนเงินใช้เงิน หรือว่ากู้ยืมหรือซื้อของสำคัญของมีค่าหรือบางทีเราจะใช้จ่ายอะไรก็ตามโอเคก็ได้อย่างใจที่เราต้องการนะฮะแต่ต้องระวังของที่มีตำหนิแล้วก็เจอของที่แพงกว่าร้านอื่นนะฮะคือการตรวจเช็ค เสริมนะฮะร้านอื่นๆหน่อยนะฮะเราจะได้ไม่เครียดนะครับต่อมาเรื่องของ นอกจากการเงินนะความรักนะฮะคนที่โสดนะครับโสดกับไม่โสดวันนี้ดี มีอะไรอย่างน้อยก็พึ่งพาอาศัยนะฮะแต่ต้องระวังการทะเลาะด้วยเรื่องมันเป็นเรื่องครับถ้าเรื่องใหญ่ๆโอเคจับมือกันดีแต่ถ้าเรื่องเล็กๆก็จุกจิกใครสักคนนึงหงุดหงิดแล้วขี้บ่นอะไรเงี้ยมันก็ทะเลาะกันได้ง่ายนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ระวังวาจานะฮะต่อมาเรื่องของดาวสุขภาพร่างกายครับปวดหัวความดันไมเกรนนะครับระวังสุขภาพอย่างคือน้ำหนักตัวเพิ่มท่านที่อยู่วัยสวครับจุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะครับเราต้องระวังเรื่องอาหารการกินนะครับท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้เป็นวันที่เด่นวันนี้เขาทำอะไรให้เรามีความสุขหรืออย่างน้อยพึ่งพาอาศัยบางอย่างได้นะครับแปลว่าช่วงนี้พอจะมีรอยยิ้มถ้านึกถึงลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะฮะอ๋อเดี๋ยวลืมนะฮะเรื่องของนี่ก่อนนะฮะ ลูกหลานบริษัทเลี้ยงเติมนะฮะเสน่ห์นะครับ นะมันต้องลากยาวเลยนะฮะเสน่ห์ครับเสื้อผ้าอย่างนี้เน้นสีสดใสฮะใบหน้าก็ใบหน้าสว่างสะอาดสดใสฮะร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้เป็นวันดีๆนะฮะถ้าต้องทำอะไรก็จะสำเร็จเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาได้นะครับช่วงนี้ระวังคนใกล้ตัวป่วยแค่ไม่สบาย ช่วยการคุยระวังการเลื่อนหรือคลาดเคลื่อนหรือว่ามีปัญหาที่เข้าใจไม่ตรงกันนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะฮะโอเคนะครับต่อมาฮะ และเติมนิดนะฮะช่วงนี้ระวังงานด่วนฉับพลันงานที่คาดไม่ถึงงานที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาด้วยนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีสิงห์ฮะเรื่องของกิจกรรมครับภารกิจหน้าที่การงานดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์นะฮะแล้วตอนนี้ดาวศุกร์ยังโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับ มันก็หมายถึงปัญหาคาราคาซังคาใจหรือบางทีเจองานแก้ไขนะต้องรีบเคลียร์แล้วก็เจอปัญหาที่คนอื่นเขาทำแล้วเราก็ต้องมา ไล่แก้นะฮะนี่คือสิ่งที่เจอนะครับจังหวะดาวถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะครับไม่สบายใจนะครับคือมีอะไรที่วิตกนะฮะมันข้อดีคือจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอข้อดีคือการจัดการเรื่องยากๆจะง่ายข้อดีคือทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามนะครับระยะนี้ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับฉะนั้นให้สบายใจเรื่องของ งานแล้วก็การแก้ปัญหาแล้วก็การเจรจานะครับดูโดยรวมแล้วนะครับปัญหาแค่จุกจิกมีปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาเพียงแต่ว่าเป็นปัญหาเดิมๆที่เคยเจอหมดแล้วก็ว่าไปนะฮะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่ราบรื่นแต่สำเร็จนะอันนี้ก็ดีนะครับดวงเงินทองครับช่วงนี้ก็มันเป็นเงินหมุนนะครับค่าจ่ายจุกจิกค่าจ่ายที่คาดไม่ถึงก็มาอันนี้ไม่ต้องห่วงผมยังดูว่ามันหมุนได้นะครับมันมีโอกาสที่จะมีรายรับพิเศษมันมีโอกาสที่จะมีเงินทองนะครับหรือว่าได้ซื้อของถูกใจนะฮะหรือถ้าเขาว่าหมุนได้ก็จบไปแล้ว ดีมันทำให้โอเคเราเข้าใจได้อย่างว่าช่วงนี้ รายจ่ายมันเยอะตามปกติแต่ถ้าเรา รู้ อะไรควรจ่ายนะครับอะไรควรเบรกนะครับจริงๆผมเชื่อว่ารู้นะแต่ห้ามใจไม่ได้นะจริงๆเงินเข้ามันก็อยากจะซื้ออะไรบ้างนะฮะแต่โอเคก็ซื้อได้ตามปกติเพียงแต่ว่า อะไรที่ยังไม่จำเป็นซื้อเบรกก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีเหมือนถูกป้ายยาก็คือไม่คิดว่าจะซื้อแต่ไปเจอโอ้ F ดีกว่าหรือว่าเจอของออนไลน์นะฮะต้องระวังนะครับโอเคต่อมา ดวงเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะฮะหรือว่าไม่สบายใจนะครับมีเรื่องวิตกนะครับเนี่ยในช่วงนี้ความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะครับอยู่ที่เราจะสานความสัมพันธ์ต่อหรือเปล่าคนที่มีคู่แฟนช่วงนี้ระวังแฟนอารมณ์เสียหงุดหงิดแล้วก็ช่วงนี้จะบ่นๆเรื่องส่วนตัวเขาหน่อยนะฮะฉะนั้นนี่คือสิ่งต้องระวังเรื่องของแฟนนะครับลองให้กำลังใจแล้วอย่าทะเลาะนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำได้นะฮะส่วนข้อร่างกายครับร้อนในปวดหัวเจ็บคอถ้าในวัยซอครับระวังน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีปัญหาโรคประจำตัวนะฮะมันจะทำให้วิงเวียนศีรษะแล้วก็ไม่ค่อยสบายตัวนะครับ save ร่างกายนะฮะต่อมาครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ระยะเนี้ย มันมีถ้าใครนะฮะช่วงนี้มีเรื่องอะไรที่เดือดร้อนไม่สบายใจมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะให้สบายใจนี้ตรงที่มีตัวช่วยมาทันเวลานะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับในเรื่องของ เสน่ห์ อย่าลืมนะฮะคิดอะไรไม่ออกให้ใช้สีมงคลนะครับนี่อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ใบหน้าคิดไม่ออกใช้ใบหน้าให้สว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมงานต่างๆที่ทำนะฮะวันนี้มีดวง ต้องแก้ปัญหาพอสมควรนะครับแล้วก็มีอะไรที่มันพลิกโผนะครับไม่คิดว่าต้องเจอไม่คิดว่าจะต้องทำอยู่ๆก็มีอะไรที่พลิกมาแปลว่าช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์หน่อยบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจนะฮะในช่วงนี้แล้วก็ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเชิงรุกนะฮะช่วงนี้มันอาจจะไม่ราบรื่นแต่ผลลัพธ์ต่างๆจะสำเร็จนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก้มหน้าก้มตาทำงานของเราไปนะโดยรวมผมมองว่าปัญหามาปัญญามีนะฮะเดี๋ยวแก้ได้นะครับแต่เจอปัญหาก่อนอย่าเพิ่งท้อแล้วกันนะฮะ ต่อมาครับราศีสุดท้ายคือราศีกันย์ครับช่วงนี้กิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้วันที่เด่นนะฮะในการทำงานในการเดินทางในการแก้ปัญหา ในการเจรจาในการทำอะไรที่สำคัญนะฮะมีเกณฑ์สำเร็จครับราศีกันย์จังหวะดาวหลายดวงยังให้คุณโดยเฉพาะดาวพระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะฮะพระจันทร์คือโชคลาภเพื่อนๆจะมีโชคลาภ ในมุมของได้ของกินของใช้อร่อยนะหรือว่าได้ทำในสิ่งที่อยากทำนะฮะหรือถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรคาใจนะฮะไม่สบายใจเดี๋ยวก็มีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับแปลว่าช่วงนี้จังหวะดาวมันยังเด่นในภารกิจที่ทำในเรื่องที่ต้องแก้แล้วก็ในปัญหาที่ต้องเคลียร์นะครับฉะนั้นดวงงานเด่นแก้ปัญหาได้เงินทองหมุนได้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวหลักๆเลยฮะค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็จ่ายเพิ่มเข้ามาจากนี้ไปคือไหมฮะคือการซื้อของที่ถูกใจหรือไม่คิดว่าจะได้ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราถ้าดูโดยรวมคือมันจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการออกไปนอกบ้านนะฮะเยอะเป็นพิเศษนะฮะ ไม่คิดว่าจะซื้อเฉยเลยหรือว่า อะไรก็ตามเรียกว่ารายจ่ายฉับพลันนะฮะเข้ามานะครับความรักฮะคนที่โสดวันนี้วันดีฮะโอเคเลยแหละคือถ้าโสดแล้วคุยนะฮะก็มีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วฮะช่วงนี้เราความรักก็มันอาจจะแอบรัก อะไรว่าแอบรักใครนะฮะหรือว่าจะมีระวังรักสามเศร้าละสามคนระวังคือเรามีแฟนแล้วนะฮะบางทีเราจะรู้สึกปลื้มหรือประทับใจอาจจะไม่ได้แบบถึงอะไรเยอะนะฮะแต่ว่ามีความประทับใจบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะกายใจช่วงนี้ครับมีอะไรที่ สั่นคลอนความรู้สึกนะฮะดาวศุกร์ราหูโคจรเล็งนะฮะมันมีปัญหาเรื่อง ความรักความใคร่ฉะนั้นช่วงนี้ก็หักห้ามอารมณ์กายใจดีๆนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ในวัยซอครับระวังกรดไหลย้อนคืออาหารทำให้ป่วยครับปวดขาปวดเข่าน้ำหนักตัวเพิ่มนะฮะนี่ต้องระวังนะครับต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นลายๆแค่ไว้ฮะคือไม่ต้องเรียบนะฮะคือสีไม่เรียบนะฮะไม่ใช่เสื้อยับนะฮะคือไม่เรียบนะครับแล้วก็ ต่อมาเรื่องของใบหน้าช่วยแต่งหน้าเข้มๆได้แล้วก็แต่งหน้าดูสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจสำคัญสำคัญวันนี้มีดวงเป็นไปได้ด้วยดีอะไรที่แบบทำหวังตั้งใจสามารถทำแล้วก็ลงมือได้นะครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับแปลว่าจังหวะดาวมันมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับคิดอ่านประการใดให้รีบเร่งรีบลุยรีบเคลียร์นะครับจะสำเร็จดวงเกี่ยวกับเรื่องของวาจาช่วงนี้ระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดนะฮะช่วงนี้ดาวคำพูดเริ่มมีปัญหาละแล้วก็ดาวเกี่ยวกับคนหลอกลวงเริ่มมาแล้วดาวเกี่ยวกับการเอาแน่เอานอนกับคนรอบข้างไม่ได้ก็เริ่มมาแล้วฉะนั้นเพื่อนเตรียมนะฮะเจอความไม่แน่นอนเจอการสื่อสารผิดพลาดเจอเรื่องการทำอะไรที่ทำแล้วเจอคนแข็งแข้งขัดขาขัดคอนะฮะแปลว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกนะครับไม่ใช่เป็นปัญหาในเชิงปัญหาหลักไม่ใช่ปัญหาจุกจิกทั่วไปนะฮะเจอคนปากไม่ดีเจอคนพูดอย่างทำอย่างการสื่อสารผิดพลาดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ฟังกลางคืนก็นอนหลับมีความสุขครับที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดก็ให้สำเร็จครับสิ่งดีๆเกิดทุกท่านและครอบครัวสิ่งดีๆจงเกิดแก่ตัวเราและคนใกล้ชิดทุกท่านนะฮะขอให้โชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ